เพราะก่อนหน้านั้นก่อนจะทำเป็นอุ้มรักเราตั้งชื่อไว้แล้ว แต่ว่า เราอาจจะไปเปลี่ยนเพราะว่าเราไปดูไว้แล้วว่าเราชอบชื่อนี้ อาจจะเป็นเซรั่มกับกันแดดอุ้มรักก็ได้ให้มันเป็นชื่อรวมกันทั้งหมดตอนแรกอยากได้ชื่ออยากได้ชื่อภาษาปากีสแม่น้อย อยากอยากอยากให้คนว่าจะขวางว่าภาษาปากีสเป็น <laughs> คือจังยุกีเรียนนั่นคนถามเนาะยุกีเรียนภาษาอังกฤษเยอะมากถ้าว่างอะเมื่อวานเขาก็เรียนทั้งวัน เราก็เลยตอบคนไปว่า อยากอ่านส่งใน ใครที่ใส่ส่งในหัวภาษาปากีส ออกก็เลยต้องเรียน <laughs> คนเขาหัว เพราะพี่ชายชอบใส่กัน แล้วก็มาโชว์ส่งในภาษาปากีส น้องกลัวอ่านไม่ออกก็เลยต้องเรียน <laughs> กดสั่งได้เลยค่ะ confirm เอาโอ้ยน่ารักมากพี่เอ็มขอบคุณพี่เอ็มนะคะไม่ว่าจะเป็นกาแฟนะคะ ใครเลยหาเอวหายไปเท่าไหร่แล้วเร็วผู้ใดเอวหายแน่เร็วเร็วผู้ใดเอวหาย อ่าพุ่งหายหมาน้อยหมาใหญ่เฮ้าเนี่ย ไปจังใดแล้วไประบบคิตตี้ดีขึ้นผู้ใดรู้สึกว่าตัวเองแบบเบาลงแต่ว่าอาจไปชั่งแล้วมันอาจจะไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าก็คือ มันเบาใดๆคือเราเบาเราใส่เสื้อผ้าแล้วดู perfect วันนี้อ่ามิสแกรนด์ชัยภูมิจะไปด้วยนะคะแต่ว่าไม่มีชุดกับเขาเลยไม่มีช่างหน้าช่างผมเหมือนเขาเลย คงไปแบบงั้นๆล่ะค่ะ ให้ลูกสวยเถอะเนาะอย่าไปแย่งซีนลูกใช่ไหม แม่บอก ต่อเธอแต่งเท่าไหร่เธอก็ไม่สวยเท่าลูกหรอกค่ะโอเคค่ะจบจบเป็นแม่ค้าเหมือนเดิมค่ะจบค่ะขายของรอเขาค่ะอย่างนั้น <laughs> ศูนย์มาศูนย์จากของมาคิดเองเออเองนะดิ สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะมาชนแก้วกาแฟกันหน่อยแล้ว Cheers ของเฮาว่าอย่างก่อภาษาไทยเฮาชนแก้วว่าอย่างก่อชนแก้วว่า แม่อุ้มสวยค่ะขอบคุณค่ะแม่เด็ดพี่เอิญแต่แม่พี่แม่พี่เอิญน้ำก้นซื้อแล้วนะ เออ มันก็ไม่ใช่จะเจออยู่เลยนะ ไม่ใช่ไหมถ้าไม่เด็ดมา เฮ้ยแม่บ่อนเด้อว่าซั่น เตี้ยแม่คนบ่อนอยู่นั่นว่าซั่น แม่บ่อนอยู่แม่น้องบ่อนแม่อุ้มก็อยากมีลูกชายก็หามาโน หามาโนดีดีตัวผู้นั้นผู้นี้ลูกข่อยผู้นั้นผู้นี้ เอามาหักน้ำเด้อผู้ใดมีนั่น อย่ามีอย่ามีลูกผู้ใดบวชก็บอกข่อยนะเด้อให้ข่อยได้ไปร่วมกองบุญน้ำแน่ อีหลีเด้อเนี่ย ผู้ใดบ่มีลูกสาวก็มาหักเอาโลดมาหักเอาน้ำแน่ เปลี่ยนกันฮักเด้อ ของข่อยสาวสองคนน่ะ สองสาวว่าเป็นสาวสอง ขอสวัสดีแม่กุ้งค่ะ หามาเอามาหักน้ำในเด้อไผมีลูกไส้น่ะสะอ่อนสะอ่อนสะอ่อนแล้วเบิ่งลูกไส้แล้วเบิ่งบ่อนแล้วเบิ่งเฟิร์สแล้วเบิ่งผู้นั้นผู้นี้ แล้วเบิ่งเออคันลูกเขาแบบโอ้ยใส่อหย่างมางามๆโอ้คักแบบนี้ลูกไส้ก็คือสิซื้อให้ใส่จังซี่ที่ละเนาะสัว จังซี่แหม ลูกสาวนี่เฮามีอยู่แล้วบ่เฮาแต่งองค์ทรงเครื่องเขามาตลอดเฮาก็เอลูกสาวมาตลอดอยากเอลูกชายแน่ป้าดคันได้บวชลูกก็สิเอจังซี่ที่เนาะสัวก็ติจังซั่นจังซี่ผู้นั้นผู้นี้ผู้น่ะ คืดไปแล้วมโนจิตไป เอามาเอน้ำในเด้อพี่แต้มนี่ลูกชายลูกสาวพี่แต้มพี่แต้มของขอโทษนะพี่แต้มผู้ชายหรือผู้หญิง หรือผู้ชายหมดหรือผู้หญิงหมด มาถามกันจักเถี่ย คันสิบวชก็บอกกันเด้อผู้ใดสิบวชลูกชายนะ พอได้ห่วม ข่อยมันอยู่เด้อ เพราะคิดว่าวาสนาบ่มีแล้วล่ะ คันบ่บวชบักฝาง เดี๋ยวมีลูกชายสองในเราไปช่วยเลี้ยงเนี่ยอ้าวอันนี้กับลูกสาวสอง ทำไมมาเปลี่ยนกันเลี้ยงซะนะ มาเลี้ยงน้องยู่กับพี่หมอนให้เนี่ยเร็ว อะไรมาให้หนูเลี้ยง หนูว่าเคยเลี้ยงลูกให้พี่ชาย เลี้ยงแล้วรักลูกเขาแบบ เราเลี้ยงแล้วเราได้ใจเราลูกชายเป็นสุภาพบุรุษเวอร์ อายุอายุสามหนึ่งแล้วอะยังไม่มีแฟนเลย <laughs> แต่ไม่ได้เป็นนะแต่ไม่ได้แบบไม่ได้เป็นผู้ชายนะฮะนะแต่สวัสดีแม่บุญกองค่ะ จริงแล้วสุภาพบุรุษเวอร์แบบทำทุกอย่างแบบสวัสดีน้องนกยลดาคนสวยคนงามถ้าเธอกินฝรั่งแล้วเธอรู้สึกยังไง <laughs> คนก็เลยเข้าใจว่าไอ้นกสวย สวัสดีค่ะวันนี้จะหาฝรั่งมากินเหมือนกันแหละ ไปแถวอะไรเดียอโศกนานาเราไปลงตรงนั้นกันไหมนกเอานกเอาสวนก่อนไปอย่างนี้มา มาบอกไกลก่อนไปแล้วโอ๊ยสาวบอกสาวบอกไกลก่อนไปพัวเขามาเบิ่งเขา ไปไล่มาอีกละ ยาก พูดเล่นนะคะอย่าถืออย่าสาไม่อุ้มปากลวงปากเลย บ่เลี้ยงบักซีดาเนี่ยแม่ เขาก็อยากกินอยู่เขาจะไปหาอยู่ ไม่กินโดนเลยเด้เขียวบ่ดี มันพยายามเอามากัดทั้งลูกให้มันดูน่ารักเหมือนเด็กสาวเมื่อก่อนมันก็ไม่น่ารักแล้ว อ่ามาเด้อมาเด้อมาให้ท่านเด้อบ่ายสองนะคะงานเริ่ม นี่เที่ยงก็จะออกแล้วเดี๋ยวสักครู่หนึ่งช่างแต่งหน้าก็จะมาแล้วนานๆได้กินว้าวอยู่จ้าพริก เนี่ยบ่ใส่ได้บ่พริกกะปิหั่นบ่ได้ใส่บ่ใส่ได้บ่พริกเกลืออย่างซี่ กินแบบแบบน่ารักน่ารักแอบแอบเสียนกบอกว่ามันกับปัญหาหักที่แล้วจ้ะ อ่าคนนอนน้อยแต่นอนนักชนแก้วค่ะ Cheers ภาษาญี่ปุ่นอย่างคำปายคำปาย กินแล้วเตรียมตัว ว่าเฮ้าเนี่ยผู้ใดสิมงลง ระหว่างแม่บุญกล่องกับหนู กับพี่แต้ม หนูนี่ก็จะหลับนั่งหลับ มันจะบนัว เหรอ อืม อืม ขอบพี่ลำไยด้วยนะคะพี่ยูน้องยูกับพี่ลำไยด้วยวันนี้เจอกันที่อ่า เซ็นทรัลเวิลด์นะคะอาจารย์ให้ไปติดซอยห้อยตามไปนะคะ อย่าพากันไปแย่งมงลูกเด้อ พี่ลำไยเข้าไปกับแดน เหมือนกันนะคะ ได้ข่าวว่าไปกับแดนชอ เอียง ลุ้นมากค่ะว่าน้องยูจะได้ชุดนะ ว้าเซ็กซี่เวอร์ สุดๆแกรนเวอร์บอกเลยใส่ออกมาแบบ ไม่ต้องห่วงนะร้านสีวาลัย ไม่อุ้มหยังพี่แต้มแม่อุ้มอีหยัง อีหยังบ่เข้าใจ ขอบคุณค่ะน้องบีบีคนสวย เออกะสิว่าแต่คนสวยตั้งแต่เขาให้ของขวัญเจ้าของแล้วเนาะกับแม่นอีหลีค่ะขอบคุณค่ะ เอามาแม่ผู้ใดอยากเอิ้นว่าคนสวยมาแม่มาแม่มาแม่ พี่มันหยุดหยุด สปอยอีหยังฉันฉันสปอยเรื่องหยังบ่ เอ้า คือบ่ไปกอดหนูนี่สิไปแล่นกอดอีหยังลูกเพิ่นพี่แต้ม ลูกอยู่บ้านนั่นเอาไว้หนูกอดนำ <laughs> พี่แต้มมากูศูนย์วะ มากอดหนูนี่ มิสแกรนด์ชัยภูมิเนี่ยมาเด้อ โอ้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  โอ้ยเมียน้ำน้ำบ่ท่านสัว น้ำบ่ท่านนกยลดา มงกุฎเอาไปด้วยค่ะจะได้ไม่ต้องไปเอาที่งาน เขาสิบอกว่าเขาปวงบ่พี่เอ็ม <laughs> ซุมนี่สุมาอย่างเขาสุมาลองพี่เอ็มสุเอามงไปอย่างเลย สวัสดีแม่บุญกองค่ะแต่ใดๆคือเดี๋ยวนี้ มิสแกนอ่ะ เขา เขาไม่จำกัดความสูงแล้วเรามีสิทธิ์ไหมแม่แม่บุญกองเราเขาจำกัดวัยไหม ฉันก็แม่บุญกองค่ะเมื่อนี้ เอาสิ สวัสดีค่ะแม่บุญกองเลยหัวเอากูเกี่ยวอย่างนั้น เรานั่นแหละจะไปแกรนกันวันนี้ <laughs> ไปยังกอด <laughs> แต่แม่เด่นอ่ะสวยจริงไม่ประกวดด้วยหรอกไม่เอา ไม่ให้ร่วมเฟรมค่ะพี่แต้มแม่เด็ดอะไรเงี้ย พวกหุ่นพวกดูดีเนาะไม่ต้องมา <laughs> ไม่เรียนเอามาตัดฉันซะงั้นเลยบีบีก็ไม่ต้องค่ะ เขาเขารับแบบ อ่า หุ่นใกล้เคียงกันคือแม่ นกแล้วก็แม่บุญกอง <laughs> พระเอกแม่บุญกอง อ่า ตอนนี้เรามาไฟกันนะคะ นกกับแม่บุญกองกับดิฉัน เอาแม่มาสัน ใครที่หน้าตาดีไม่ต้องไปนะคะงานนี้ <laughs> แม่ไปดูน้องอยู่แม่บุญกองก็ได้เขาต้องไป เขาต้องไปประกวดแม่มิส อ่า มิสแกรนด์เอียงก็แม่อยู่จังหวัดอย่างขอโทษนะคะกาฬสินธุ์ป่ะ มิสแกรนด์กาฬสินธุ์มิสแกรนด์ชัยภูมิมิสแกรนด์โคราชมาด้วย อ่ามิสแกรนด์ฝั่งทางชลบุรีไม่ให้ไม่ให้เข้านะคะแม่เด็ดนะไม่ให้เข้า เพราะว่ารู้ว่ายังไงมิสแกรนด์ชัยภูมิคงแพ้พี่แต้มจังหวัดไหน พี่แต้มกทมป่ะ บ่ให้เข้าค่ะบ่ให้ร่วม เอ้า เอาแม่บุญกองจะเป็นคนอุดรบ่แฟนแม่บ่อยู่กาฬสินธุ์น่ะแม่นบ่หนูคือพ่อเจ้าที่แล้วอยู่กาฬสินธุ์แม่นบ่ มิสแกรนด์อุดรเอาโอเค มิสแกรนด์อุดรธานี มิสแกรนด์ชัยภูมิ เมียน้องมิสเกียน ท่องเอาไว้ได้เดี๋ยว ไม่ถามหรอกบีบีเธออยู่จังหวัดอะไรฉันไม่ให้ประกวดค่ะฉันเห็นหน้าแล้ว ขอบคุณค่ะ นี่เป็นกรรมการนี่นี่คัดออกค่ะคัดบีบีออก คัดแม่เด็ดออก คัดพี่แต้มบอกหุ่น โอเคเกินแม่เป็นคนใจหวานอ๋อใกล้บ้าน ขอบคุณค่ะแม่เด็ดขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะแม่เด็ดขอบคุณค่ะพี่มุกพี่มุกเดี๋ยว เบิ่งก่อนเป็นตาประกวดได้บ่ บ่ได้คือกันละนี่กันไหนขั้นงามก็ฉันจะบ่ให้เข้า ขั้นงามก็ไม่อุ้มอุ้มบ่ให้บ่ส่ง <laughs> พี่มุกบอกกุลำเพีย แม่บุญกองฉันบ่งามก็เธอมองไหนแม่แม่น่ะหน้าสวยกว่าหนูแต่ว่า อ่าความสูงเราไล่เลี่ยกันนะ <laughs> ขอบคุณค่ะไอ้โนบอกแล้วฉันบ่งามกว่าเจ้ามองไหนย่ายเธอหน้าสวยแต่ว่าความสูงเราไล่เลี่ยกัน <laughs> โอเคไหม โอเคไหม <laughs> เข้าไปร้านพี่เจียมเลยวันนี้เข้าไปเลือกชุดปะ มาเร็วๆนั่งรถมานก สวัสดีนะคะทุกคนที่เข้ามาแล้วฟังไม่ได้คือออกออกไปก่อนนะคะเพราะว่าอะไรไม่รู้เย็นบ้านี่พร่ำพร่ำอะไร บอกเนื้อหัวมวลกับแม่แม่ค่ะแม่อุ้มพูดหยอกแม่แม่ในนี้นะคะบางคนที่เข้ามาไม่รู้เรื่องคืออะไรกัน เดี๋ยวพี่ไปประกวดที่ พี่เอ็มเราจะมาพูดที่ดานู่นที่ดาแม่กุ้งก็ไม่ให้ค่ะเพราะว่าแม่กุ้งตัวเล็กกว่าไม่เอา ไซส์นั้นเราไม่เอานะคะวุ้ย <laughs> ใครใครจะมาสวยกว่าเราเราไม่เอา คือหน้านกอะสวยหน้าหน้าแม่บุญกองก็ได้แต่ว่า ความสูงไล่เลี่ยกันก็คือได้อยู่ แต่แม่แม่กุ้งความสูงไล่เลี่ยกันหนูไหมถ้าได้ก็คือได้ <laughs> แต่ถ้าจะมาสูงกว่าหรือว่าจะมาแบบ หน้าตาแบบสะสวยกว่านี้เราไม่รับเข้าแกงนะ <laughs> แม่บุญกอบว่าฉันก็ดีกว่าเธออยู่ได้ฉันว่าเอาฉันประกวด <laughs> พูดเล่นนะคะพูดหยอกแม่แม่วันนี้มาเจอกันนะคะแม่แม่หลายๆท่านเด้อไม่กำลังใจลูกๆเด้อ วันนี้มีทั้งพี่ลำไยแล้วก็น้องยูนะคะ ไม่แอนแล้วเห็ดตัวการ์ตูนนั้นมันแต่หักแต่หัก ฉลมักผู้ใดผู้ไหนเห็ดให้เรา กราฟิกของใครนี่แหละ กดยืนยันตะกร้าด้วยนะคะใครอยาก หุ่นสวยสับ feel มิสแกรน feel พรีเซนเตอร์ของเราทุกคนถามว่าแม่อุ้มทำไมไม่ให้น้องยูลดพุงหน่อย ทุกคนน้องเป็นคนเนื้อนิ่มไม่ได้ออกกำลังกายมันก็เลยไม่บ่แข็งบอกไปแล้วเนาะว่าเนื้อสาวเขาเป็นความความลุกขึ้นของเขาสวัสดีน้องหยาดคนสวยค่ะอันนี้กับว่าให้ประกวดหรอกสิมาตัวเล็กตัวน้อยตัวมดว้าย บ่ให้เขาแกล้งค่ะ แต่ว่ากับบ่แน่นะฉันอาจจะไฟกับเธอได้นะหยาดฉันอาจจะ ตัวมดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเธอกลับมาจากเกาหลีแล้วเธอจะเห็นพี่เป็นเด็กน้อยตัวมดอะไรเงี้ย เธออาจจะหลงว่าโอ๊ยลาบ้านใดยังสินะไอ้หยาดบอก ยายฉันเพิ่งกินข้าวเสร็จเจ้ายายฉันหักอะไร ฉันเข้ามาดีๆฉันเก็บหักตัวนี้นะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะข้อจอข้อใจให้หน่อยเร็วแล้วก็จิ้มตะกร้าให้หน่อยเร็ว สงสารซีโอตัวน้อยๆผู้นางเว่าแบแบเว่าทั่วทิพย์ทั่วแดนด้วยความตื่นเต้นอยากเห็นลูกใส่สุด ผู้ใดอยากเห็นไปเจอกันนะคะ นี่ใกล้ๆนี่ ว่าบาบาบใกล้ฉันบอกเฮ้ยเส้นทันเวอร์ ฉันบ่ไปดูละเด้ ฉันไปตั้งแต่ ปีพศหาสี่ป่ะ บีบีบอกแม่เก่ามาก แม่ไปตอนไหนนะ ปีหาสี่ล่าสุด สวัสดีน้องสาว ฝากบอกแม่ใหญ่เต็มเนี่ยเด้อลูกสาวหนักกอดเนี่ยเด้อบ่แม่นไปหากอดแต่ลูกเพิ่นจะงอนวันนี้จะไม่คุยด้วยละ จะงอนจะไม่รู้จักค่ะ พี่เต็มบอกอีกแล้ว กูไม่มีอะไรน้ำแต่ ไปมาร์กหน้าก่อนเดี๋ยวแต่งหน้าอ้าวต้องมาร์กก่อนติยาย หืม ถ้าจะได้ก็จะสิกบอันอันห้อยสิวได้ คอยท่ารองพื้นบ่ได้แม่มันมันขึ้นไหมพี่แต้มหนูแบบเลือกรองพื้นแบบดีให้ตายยังไงแบบเดินเข้าเคาน์เตอร์ยังไงหนูก็รู้สึกว่ามันหนักหน้าหนูหนูจะทำยังไงดีหนูแต่งหน้าด้วยรองพื้นไม่ได้อะ หนูกลุ้มใจมากเลยพี่แต้ม แล้วมันก็ปิดไอ้ กะปิดอะไรเราไม่ค่อยได้ อาจารย์บอกว่า คุณต้องเอา corrector เท่านั้นปิดเรื่องเข้าพวกกะพวกอะไรอย่างเงี้ยฝ้ายังกบได้อยู่นะบางๆเลย แต่ว่าใดๆคือดิฉันไม่ชอบใช้รองพื้นดิฉันจะต้องทำยังไงคะ ถามผู้รู้ ใดๆก็คือกดตะกร้านะคะอุ้มรักคาปูชิโน่กาแฟอุ้มรักกินอยู่นี่ค่ะแสบแสบนัวหัวมวนคอนเซ็ปต์ของเขาก็คือเฮ็ดให้งามบอมขอบคุณพี่มุกนะคะขอบคุณนะคะพี่มุกคนสวย ซื้อแล้วค่ะ ว้าวขอบคุณค่ะแม่เด็ด ขอบคุณนะคะพี่เด็ดคนสวยของน้องขออนุญาตเรียกพี่เด็ดนะคะไม่กล้าเรียกแม่จริงๆค่ะ เบื้องหน้าพี่เด็ดกับหน้าหนู ว่าแม่นเราเป็นน้องข่อย พี่เด็ดต้องลองนะพี่เด็ดจะ มาคราวหน้าคนจะบอกว่าพี่เด็ด เว้ยอย่ามาว่าเราเป็นพีจอเดอร์มาเยอุ่ม มาเยอุ่มเริ่มแบบ คือมีปัญหาผิวทุกอย่างเลยนะเขาเป็นซิ้วข่อยกับเป็นเขาเป็นฝ้าข่อยกับเป็น ข่อยเขาตกกาข่อยกับเป็นทุลาทุล่างเอียงเนี่ยมาใส่หน้าเจ้าของเบิดเดี๋ยวนี้เขา แต่ง มันมีมันมีซื้อมาแล้วซื้อมาแล้วพี่เอ็มไปหาเอฟมาเบิดใจสิละเบิ้งยังสิก็หาเอฟมากเขาเรียก corrector อะไรดี รู้เพราะเราก็เรียนแต่งหน้ามาเราก็เป็นสร้างเสริมสวยอยู่แต่ว่าก็เรียนมาสมัยโน้น รู้ว่าเออความทันสมัยเดี๋ยวนี้มันมีคอลเลกตุ้ง corrector สมัยก่อนมันใช้สีอ่ะ สีออกส้มแดงในการปิดฝ้ากระก่อนจะลงรองพื้นอะไรอย่างเงี้ย มันมีเทคนิคของมันอยู่ ปิดใต้ตาดำหมีเพนดุ้งเพนด้าอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เดี๋ยวนี้มันมี corrector เขาเรียก corrector ตรงเนี้ยที่ปิดตรงเนี้ยนะ แต่อันเนี้ยก็คือทำให้รูขุมขนมันเบลอได้จริง อ้าวแล้วว่าอย่างอื่นกันเอาละ กายก่อนขอโทษค่ะขอโทษค่ะ I love you TikTok Thailand I love you TikTok Thailand I love you TikTok Thailand ฉันรักคุณ คุณอย่าลงโทษฉันนะ เนี่ยกาแฟอุ้มรักค่ะกินแล้ว กินแล้วอาจจะ มองคุณว่าหู แกรนก็แกรนเถอะ คุณนี่แหละคือคนที่ใช่ ไม่มันของมันหาเรียงมาจบจะได้ฝากไว้ด้วยนะคะกาแฟอุ้มรักคาปูชิโน่ยิ่งกินยิ่งอร่อยยิ่งกินยิ่งดูดียิ่งสวยนะคะ บอกซ้ำนี่